ตอนสังหารโกฮิเดกิ
เจ้าอุลตร้าแมนตัวแสบ
อ้าวเป็นไรโกบาดเจ็บมากไหม
โอ้ ไม่เป็นไรครับ
<laughs> เราเป็นหนี้อุลตร้าแมนอีกแล้ว แต่เราน่าจะอยู่กันอย่างสงบอีกนานนะ <laughs> ไปกันเถอะ
ครับ
รู้สึกว่า อาการจะคล้ายๆกับกาฬโรคนะ
กาฬโรคเหรอครับ
ใช่ ทั้งผื่น อาการปวดหัวคันเนื้อคันตัว มันเหมือนกันหมดเลย พักนี้คุณไปยุ่งกับหนูมาหรือเปล่าเนี่ย
หนูเหรอครับ ไม่นะครับคิดว่าไม่มีนะครับ
อย่างนั้นเหรอครับ เอาละถ้าเป็นอย่างนั้นจริงคุณก็ยื่นใบลาป่วยแล้วก็ลาอยู่สักหน่อยก็ดีเหมือนกันนะ
ไปเล่นสกีไม่ได้ใช่ไหมครับเนี่ย
ฮะ <laughs> ไม่ได้เลยแหละครับห้ามออกกำลังกายอย่างหนักเด็ดขาดเลย
ครับ
คอยเดี๋ยวนะ
อ๋อ คือนี่มาอยู่ในกระเป๋าฉันค่ะ
อ๋อไม่ใช่ของคุณเลยเหรอคะเนี่ย
เปล่าค่ะไม่ใช่นะคะฉันไม่เคยมีหรอกค่ะ
อ๋องั้นเหรอคะงั้นขอดูหน่อยค่ะ
ค่ะค่ะ
คุณคะนี่ มันเป็น
ฮะ
มีเสียงด้วย
เอ๊ะ ฮะ
อ้าวระเบิดเวลานี่อันตราย
รับทราบ
โก
ครับมีอะไรครับ
คุณ ไม่ได้ไปเล่นสกีที่ชิโตเซะเหรอ
ครับผมมีเรื่องเลยต้องยกเลิกไป
แหมดวงแข็งจริงๆเลยคิดว่าจะเสร็จซะแล้วนะเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นเหรอครับ
ไม่น่าถามนี่เครื่องบินที่คุณจะขึ้นไปเนี่ยมันระเบิดแล้ว
อ๋อ ว่าไงนะ
มันระเบิดกับสนามบินฮาเนดะ ยังไม่รู้สาเหตุ
เอาละ ตั้งแต่วันนี้ทุกๆคนจะมีเพื่อนใหม่เพิ่มมาอีกหนึ่งคน เธอชื่อชิราโทริเอริกะ ก็ขอให้ทุกคนต้อนรับและก็ดีกับเพื่อนใหม่ด้วยเข้าใจนะ
ครับ เฮ้ยดูหญิงเป็นบ้าเลย
ถ้าอย่างนั้นชิราโทริไปนั่งตรงนั้นนะ ไป
เฮ้ยดูดิดูดิ
อะไรเล่า
อ่ะนั่งตรงนี้อ่ะ
จิโร่คุงน่าอิจฉาเป็นบ้าเลย
รับแล้วนะ
ดีละคราวนี้จะทำโฮมรันให้ได้เลย เฮ้ย คาตามุคุงโฮมรันเลยนะ
คาสตาสู้เขาโยนตามๆเลย
เฮ้ย ชยโย ตีโดนแล้ว เฮ้ยปล่อยยังไงอะ
นั่นดิ ฝากเบส3ด้วยนะ นี่เธออยากเล่นก็เข้ามาเล่นด้วยกันสิ
งั้นเหรองั้นขอเล่นด้วยคนนะ
โชคดีจังเล่นตำแหน่งอะไรอะ
ฉันเล่นได้แค่ pitcher อย่างเดียวอะ
pitcher เหรอ
ถ้าไม่ได้เป็น pitcher ฉันไม่เล่นหรอก เป็นไรไปอะ ยังตกลงกันไม่ได้ยังไงอะ
ดีละงั้นเปลี่ยน pitcher เลยสกาตะทำอย่างนั้นได้ยังไงอะไม่ต้องห่วงเอาละเข้ามาเลย
ไปคราวนี้ทำโฮมรันให้ได้อะ
ไปกันเลย
สไตร์
โอ้ เจอของจริงเข้าซะแล้ว
ไอ้นี่
เฮ้ยปากกาหมึกซื้อไม่ใช่เหรอ
เขียนได้ตั้ง5 สีเนี่ยฉันให้เธอ
จริงเหรออันนี้นะฉันอยากได้มาตั้งนานแล้วล่ะ
เป็นการตอบแทนที่ให้ฉันเล่นด้วยอ่ะไปก่อนนะ
ขอบใจนะ กลับมาแล้วครับ
กลับมาแล้วเหรอหิวข้าวแล้วใช่ไหม เอาละจะทำให้กินเดี๋ยวนี้
คุณโกพี่โปอยู่ผมทำเองก็ได้นะ
<laughs> ไม่ได้เป็นอะไรมาก ยังแข็งแรงดีอยู่ จะรีบไปทำการบ้านดีกว่านะ
เฮ้ยการบ้านอีกแล้ว
นี่จิโร่ไปได้มาจากไหนเนี่ย
เนี่ยเหรอ ผมได้เป็นของตอบแทนครับ
อ๋อเนี่ยนะ
เนี่ยนะเขียนได้ตั้ง5 สีนะดูสิ
เฮ้ย ฮะจิโร่คุงใครให้มาเนี่ย
ชิราโทริ เพื่อนที่ชื่อชิราโทริอาริกะ
ฮะเฮ้ย มาฮะ
ทำอะไรอ่ะ บ้าที่สุดเลยอ่ะคุณโกบ้าผมอยากได้มาตั้งนานแล้วบ้าที่สุดเลย
อันตราย
คุณโก เขาถามด้วยว่าคุณโกจะกลับมาถึงบ้านเมื่อไหร่ จากนั้นเขาก็ปรับเวลาระเบิดไปตอนนั้น เขาต้องการฆ่าคุณโก
เป็นเหตุผลที่ดีมากจิโร่คุง อาจจะเป็นอย่างที่เธอพูด
แต่ว่าเขามีอะไรแค้นเคืองกับคุณโกล่ะ
คุณพอจะนึกอะไรออกบ้างไหม
นึกไม่ออกเลยครับ แต่ว่า เมื่อเด็กทำเรื่องแบบนี้เนี่ย มันต้องมีอะไรอยู่เบื้องหลังแน่
ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ
ครับ ยังไงก็ต้องหาความจริงให้เร็วที่สุดนะครับ
อิบุกิพูดครับ อ๋อ รู้ละ เราจะได้รู้ความจริงแล้ว คุณโอกาสติดต่อเข้ามา
ครับ
เดี๋ยวก่อนคุณโก
มีอะไรอ่ะ
พาผมไปด้วยนะครับผมอยากจะจัดการชิราโทริเอริกะด้วย
จิโร่คุง
เด็กคนนั้นนะผมอุตส่าห์ดีกับเธอแต่เธอกลับทำร้ายคุณโกแบบนี้ได้ไงอ่ะ คือผมนึกอะไรขึ้นมาได้อย่างหนึ่งแล้วตอนที่เล่นซอฟต์บอลกันน่ะที่คาดผมของชิราโทริส่องแสงด้วยละแล้วจากนั้นเขาก็ มีแรงมหาศาลเลยอ่ะ นะขอร้องเถอะพาผมไปด้วยคนนะ
ตกลง เป็นกรณีพิเศษนะขึ้นมาเลย
ดี คุณโก
เฮ้ย โอ้โหเฮ้ย เดี๋ยว ฮะ
ชิราโทริหยุดนะ ไป
เฮ้ย ฉันไม่รู้จะถามเธอหน่อย
ฉันไม่อยากจะคุยด้วยหรอก
เฮ้ย โอ้โห เด็กนี่ นี่ไง จะโรคเป็นไรไหม
คุณโก
ที่นี่มันที่ไหนแล้วหนูเป็นไรไปอ่ะ
ชิราโทริคุง
นี่เธอเป็นใครกัน แม่ของหนูอยู่ไหนอ่ะ
เอาเกิดอะไรขึ้นมานี่ทำใจดีๆไว้มา
หนูกลัวจังเลย ดาวหงส์ขาวฉันมาจากกลุ่มดาวในอวกาศที่ชาวโลกเรียกว่ากลุ่มดาวหงส์ขาวที่61วันหนึ่งชาวเมเซียมาบุกดาวเราและฆ่าพ่อจากนั้นก็แย่งฉันมาจากคุณแม่
แล้วทำไมเธอถึงไม่หนี
เข็มขัดแม่เหล็กนั่นพอใส่ที่หัวของฉันฉันก็เหมือนกับหุ่นยนต์และทำตามคำสั่งของชาวเมเซียนทุกอย่าง
ตัวระเบิดเครื่องบินใช่ไหม
ใช่
นั่นก็เป็นคำสั่งของชาวดาวเมซิอันสินะ
และที่บงการสัตว์ประหลาดของหนูก็คือเขา
แสดงว่ามันอยู่บนโลกเหรอเนี่ย
หัวหน้าครับถามมากกว่านี้จะอันตรายนะครับ
โอเคหยุดได้
ครับหยุดครับ
ศัตรูชาวดาวเมซิอันคิดว่าน่าจะหลบอยู่แถวคลังสินค้าฮารุมิ ทุกคนออกปฏิบัติการทันที
ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
ชิราโทริเป็นอะไรไปฮะ เดี๋ยวเอาอา อ๋อเจอไหม
ไม่เจอเลยค่ะ
หัวหน้าครับ
พิจิดาเจอแล้วเหรอ
ไม่เจอใครที่เหมือนมนุษย์ต่างดาวเลยครับหัวหน้าครับไม่มีเลยฮะ
งั้นเหรอ มันอาจจะรู้ตัวแล้วก็ได้
คุณโกคะคุณหมอฮามามูระมาหาที่นี่ด้วยนะคะ
คุณหมอเหรอ
ค่ะเห็นว่าจะมาคุยเรื่องอาการป่วยของคุณโกเนี่ยเขารออยู่ที่โกดังที่3นะคะ
เราไปดูสิ
ครับ คุณหมอฮามามุระ
อ๋อ พอดีผมได้รับยารักษากาฬโรคก็เลยเอามาฉีดให้
มาที่นี่เพื่อจุดเนี้ยนะฮะ
ใช่มันเป็นงานของหมอนี่นะมา
อ๋อชราโทริ นี่เธอ
เมื่อกี้ขอบคุณนะคะ
มา ถลกแขนเสื้อขึ้นมาสิ
ครับ คุณหมอครับ หมวกนี่เข้ากับคุณจังเลย ขอผมดูหน่อยได้ไหมครับ
หวง
ชราโทริเธอก็ด้วยนะ
นี่ก็คือ ยาสลบยังไงล่ะคุณโก
ฮะ
โกฮิเดกิ ในที่สุดก็ถึงวันตายของแกแล้วฉันรอวันนี้มานานแสนนานนะ
ฮะนั่นมัน
ฮะ เออ นั่นมันชาวดาวเมเซียน มันแอโร่โจมตีได้
รับทราบเวโนะ ไปกันเลย
โอเค ดีละคราวเนี้ย
ฮะ
โอ้เฮ้ยไฟไหม้
เวโนะทะเลพุ่งลงทะเลเร็ว
โจมตีซ้ำอีกครั้งหนึ่ง
นั่นมัน
ฮะ คุณหมอฮามามุระกับชิราโทริคุง
อ๋อ เรือแอโร่เรือแอโร่พยายามโจมตีเมเซียล โดยระวังคุณหมอฮามามุระกับชิราโทริคุงด้วย
บ้าที่สุดเล่นสกปรกนี่นะ
ฮะอุลตร้าแมนครับ
อ๋อคุณหมอเอ้ย คุณหมอ
เอริกาจัง
ยังหายใจขัดๆไหมครับคุณหมอ
นี่ เป็นไรไหม
ฮะ
ชิราโทริคุง
คุณหมอ
หัวหน้าครับแล้วโกล่ะเจอโกหรือเปล่าครับ
<laughs> ก็ยังหนังเหนียวอยู่นะ
หัวหน้าครับ
<laughs> อ๋อโน่นไงเข้ามาโน่นแล้ว
หัวหน้า อ่า
คุณโกอุลตร้าแมนชนะอีกแล้วล่ะ
เห็น
คุณหมอ ยังเสียดเสียดอยู่ไหมครับ
อืม
อืม
เอ๊ะ เอ๊ะนี่
อ๋อ
ผมเป็นอะไรไปเนี่ย
ผมไม่ทราบ
ชิราโทริคุง
มา
ครับ
อ้าวอรุณสวัสดิ์
รู้ ครับ
อ้าวคุณโกหายดีแล้วเหรอครับ
อืม เต็มร้อยแล้วตอนนี้หายแล้ว
ถ้างั้นวันนี้ก็เล่นกับเราได้สิครับเนี่ย
อ๋อมาเลย
อ๋อไปรษณียบัตรครับ
อ๋อ
คุณโกไปรษณียบัตร
อ๋ออ้าว เฮ้ยนี่มันของเธอเนี่ย
จริงเหรอครับ
อืม
อ้าวจากชิราโทริคุงเนี่ย
ฮะ
อ๋อเด็กส่งมาเนี่ยนะ
นากาตาคุงตอนนี้ฉัน
ตอนนี้ฉันได้ย้ายมาเรียนที่โรงเรียนใหม่อีกที่หนึ่งแล้ว ทั้งๆที่ได้คุ้นเคยกับเพื่อนแล้วแต่ก็ต้องจากไป แต่ความมีน้ำใจของทุกคนฉันจะไม่มีวันลืมเลย ฝากความคิดถึงคุณโกด้วยจากชิราโทริเอริกาลาก่อน
ชิราโทริคุง เป็นมนุษย์ต่างดาวจริงๆด้วย
ฮะ ทำไมเหรอ
อืม ฉันรู้สึกว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น
หืมเป็นมนุษย์ต่างดาวจริงๆเหรอเนี่ย ไม่น่าเชื่อเลยเนาะ
ดูแล้วก็เหมือนกับพวกเราทุกอย่างเลยอะ
ใช่
เออเอออ๋อนี่ทุกคนดูนั่นเหรอ รุ้งกินน้ำ
ฮะโอ้
โอ้
สวยจัง
ลาก่อนทุกค
สวยไหม
น
ฮะ
ลาก่อน